สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะขอมาชวนคุยเกี่ยวกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมากันหน่อยนะครับเพราะว่าก็มีทีมจากอังกฤษครับที่ลงทำการแข่งขันแล้วก็มีผลการแข่งขันที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะกับคู่ของเชลซีนะที่เปิดบ้านถล่มบาร์เซโลนาไปถึง3-0เลยทีเดียวนะครับก็เป็นคู่ที่เรียกได้ว่าน่าจะใหญ่ที่สุดนะสำหรับเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับซึ่งก็กลายเป็นชัยชนะของเชลซีที่มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากๆนะครับก็เป็นทีมอังกฤษทีมเดียวนะฮะที่เก็บชัยชนะได้เรียกได้ว่ารอดพ้นจากความปราชัยดีกว่านะฮะเพราะว่าไม่ใช่สิจะบอกว่ารอดพ้นจากความปราชัยก็ไม่ได้ต้องบอกว่าชนะทีมเดียวนะเพราะว่าอีก2ทีมเนี่ยโอ้โหพุ่งชนกับความปราชัยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่คาบ้านเลยนะครับต่อบาเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับขณะที่ นิวคาสเซิลนะครับก็ยังมีปัญหากับเกมนอกบ้านต่อเนื่องนะฮะลามมาถึงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับเพราะว่าไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซยนะฮะนำเขาก่อนด้วยนะครับแต่ว่าโดนแซงแล้วก็แพ้ไปนะครับแพ้ไปด้วยสกอร์1-2นะครับทีนี้เราย้อนกลับมาดูกันที่คู่หลักนะครับนั่นก็คือเชลซีนะฮะที่เจอกับบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ ในเกมนี้เนี่ยที่เจอกับ บาร์ซ่าเนี่ยนะครับเอนโซมาเลสกาเนี่ยจัดทีมด้วยแบบมีการสลับสับเปลี่ยนขุมกำลังด้วยนะว่าเขาก็มีมาโลกุสโตเนี่ยลงสนามมามีสลับเอาเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยลงมาเล่นนะครับก็เล่นเซนเตอร์คู่กับเทรเวอร์ชโลบาส่วนแบ็กซ้ายนี่ก็ต้องเป็นมาร์กูกูเรย่าอยู่แล้วนะครับส่วนแดนกลางเนี่ยนะฮะก็จะมีลีสเจมขยับมาช่วยมอยเซสไกเซโดมีเอนโซเฟเนเดสนะครับมีอเลฮันโดกานาโชมีเอสเซวาและข้างหน้าวันนี้ครับ ตัวจริงเนี่ย แกไม่ใช้หน้าเป้าด้วยนะครับใช้เป็นเปโดเนโตที่ได้ออกสตาร์ทนะครับและพอลงสนามไปเล่นนะฮะเราได้เห็นถึงความดุดันครับความดุดันทั้งเรื่องของเกมรับและเกมรุกครับการที่ จะเล่นเกมใหญ่จะเล่นกับทีมใหญ่เนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีปัจจัยอะไรแบบนี้นะครับในการไปสู้คุณเจอกับบาร์เซโลนาเนี่ยทีมที่เทคนิคดีนักเตะเขามีความสามารถเฉพาะตัวสูงเนี่ยนะครับบางทีคุณอาจจะต้องเอาลูกหนักไปใช้บ้างแล้วก็ต้องพยายามตัดผู้เล่นที่เก่งในเกมของบาร์เซโลนาเนี่ยออกไปนะครับและเกมนี้ครับ ลามีนยามาลฮะก็โดนมาร์กูกูเรย่าเล่นงานอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เราสังเกตได้ว่าเวลาเชลซีเนี่ยเจอกับทีมที่มีพิษสงร้ายกาจนะครับโดยเฉพาะกับผู้เล่นตำแหน่งริมเส้นเนี่ยโอ้โหก็จะโดนมาร์กูกูเรย่าเนี่ยเก็บตลอดเลยนะครับย้อนกลับไปในเกมนัดชิงสโมสรโลกทัวช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เป็นมาร์กูกูเรย่าที่ทำได้โดดเด่นนะในการเก็บตัวรุกริมเส้นของปารีสแซงต์แชร์กแมงพอมาในเกมนี้ครับ ลามินยามาลนี่แทบจะดิ้นหนีมากูกูเรยาไม่ได้เลยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราได้เห็นจังหวะการเล่นของเขาก็คือชิงจังหวะเล่นตลอดแล้วบางทีก็มีลูกหนักลูกดุดันเนี่ยนะฮะมันสามารถเล่นได้ครับโดยที่ไม่ผิดกติกานะครับนักเตะคนอื่นๆของเชลซีก็เป็นครับไม่ว่าจะเป็นมอยเซสไกเซโดไม่ว่าจะเป็นเอนโซเฟรนเดสนะฮะหรือแม้แต่เปโดเนโตที่วันนี้เนี่ยถูกขยับไปเล่นเป็น false nine ก็มีลูกอะไรแบบนี้ให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับแล้ววิธีการของเอนโซมาเลสกาเนี่ยก็ดูจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะกับการที่เขาไม่ใช้กองหน้าตัวเป้านะครับเพราะว่าบาร์เซโลนาเนี่ย เขาเป็นทีมที่ดันเกมสูงอยู่แล้วดันลายสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้พวกตัวรุกที่มีความเร็วเคลื่อนที่เยอะๆนะครับเล่นกับลายแนวรับของคู่ต่อสู้ได้ดีเนี่ยคุณก็จะได้เปรียบนะครับซึ่งเกมนี้เขาทำได้ดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นกานาโชเอยไม่ว่าจะเป็น เปโดเนโตเอยนะครับแล้วก็เอสเซวาลซึ่งยิงประตูได้ด้วยและเอสเซวาลยิงประตูโคตรดีเลยนะครับใครที่ได้เห็นลูกยิงของเอสเซวาลนี่ก็จะแบบรู้สึกว้าวกลายว่าตอนนี้เป็นอีกนักเตะคนหนึ่งนะครับในแนวรุกของเชลซีที่โดดเด่นขึ้นมานะครับ ก็ บาร์เซโลนาเนี่ยเหลือผู้เล่น10คนตั้งแต่นาทีที่44นะครับก็ใช่แหละครับนี่คือหนึ่งในปัจจัยนะฮะที่ส่งผลให้เชลซีเนี่ยมีผลการแข่งขันที่สวยหรูมากๆกับการที่สามารถถล่มเอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้ถึง3-0ครับแต่ว่าก่อนที่เขาจะเหลือ10คนเนี่ยก็ตามหลังเชลซีแล้วลูกหนึ่งนะ ก่อนหน้าที่จะเหลือ10คนก่อนหน้าที่จะตามหลังเนี่ยนะครับเกมของเชลซีเนี่ยดูดีกว่ามากๆเลยแล้วก็มีการยิงเข้าไปแล้วด้วยแล้วก็โดนริบนะครับรวมๆแล้วนะฮะเกมนี้เนี่ยเชลซีเนี่ย น่าจะโดน VAR ริบไปมากกว่า4หรือ5ลูกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็กลายเป็นประตูเนี่ยไป3ลูกนะครับเพราะว่า มันมีช็อตล้ำหน้าด้วยอะไรด้วยมีช็อตแฮนด์บอลด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าเชลซีแม่งทำได้ดีมากๆนะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงว่าตอนนี้ เขาสามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเชลซีนะฮะวันนี้อย่างที่ผมบอกนะว่าเอนโซ มาเรสกาก็มีการ rotation มันก็สะท้อนให้เห็นว่าผู้เล่นขุมกำลังอีกชุดหนึ่งเนี่ยเราจะไม่พูดเป็นสำรองนะเพราะว่า เวลาเขาเอาลงสนามไปเนี่ยเอามาสลับเล่นน่ะผมว่าคุณภาพมันแทบจะแบบ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะในที่เราเห็นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวริมเส้นอย่างเจมี่กิตเทนเอยอาริอันโดกานาโชเอยตอนนี้มันก็ดีขึ้นใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเอสเซวาลมี เปโดเนโตด้วยนะครับแล้วก็มีชูเอาเปโดที่เป็นหน้าต่ำหรือว่าจะขยับไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ได้ตอนนี้ก็มีเลียมดีแลบมีใจลิกจอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัวเลือกในทางเลือกของเชลซีเนี่ย โอ้โหถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับในการที่เขาจะเอามาสู้ในช่วงเส้นทางของฤดูกาลที่มันยังอีกยาวไกลพอสมควรหลังจากนี้นะครับ เราได้เห็นแล้วนะครับว่าขุมกำลังของเชลซีเนี่ยมันดูใช้ได้เลยล่ะนะครับและ พอประเมินแล้วเนี่ยนะฮะอย่าเพิ่งพอประเมินแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้รู้สึกว่าไม่แน่นะครับเชลซีเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นตัวแปรสำหรับการลุ้นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ได้นะครับถ้าเทียบกับความเป็นไปของสโมสรอื่นๆด้วยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่ก็ ยังขาลงอยู่นะเหมือนยังตั้งหลักไม่ได้นะครับแมนซิตี้ ก็3วันดี4วันไข้นะครับนี่ก็แพ้ในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนัดที่แล้วในเกมพรีเมียร์ลีกก็แพ้ให้กับนิวคาสเซิลมานะครับแมนยูไนเต็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะยังไม่ได้ลืมตาอ้าปากกับเขาหรอกนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับคือก็อดจะเปรียบเทียบไม่ได้นะเพื่อนๆกับฟอร์มการเล่นของเชลซีในค่ำคืนที่เจอกับบาร์เซโลนาเมื่อเทียบกับฟอร์มของแมนเชสเตอร์แต่ที่เราได้เห็นในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องของความดุดันในการแย่งบอลไอ้เรื่องของการช่วยกันวิ่งไล่วิ่งสู้วิ่งบู๊สมาธิอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันแตกต่างกันเห็นได้ชัดอะนะฮะจะให้ไม่พูดไปเปรียบเทียบเลยก็คงจะไม่ได้นะเพราะว่าถ้าคุณอยากจะยกระดับขึ้นมาเพื่อที่จะลุ้นความสำเร็จเนี่ยคุณก็ต้องทำอะไรแบบนี้แหละครับเพราะอาร์เซนอลเนี่ย เขาเซตมาตรฐานให้เราได้เห็นแล้วนะครับฤดูกาลนี้ ดีขึ้นจากเดิมมากขุมกำลังสำรองก็ดีนักเตะคนไหนที่ถูกส่งลงมาแทนผู้เล่นตัวจริงเนี่ยนะฮะก็ทำผลงานได้ แบบมีมาตรฐานแทบจะไม่ห่างจากผู้เล่นตัวจริงเลยนะครับเหมือนที่ผมบอกอะว่าเราจะไปเรียกเขาว่าเป็นสำรองไม่ได้เรียกว่าผู้เล่นชุด2ด้วยนะครับผู้เล่นชุด2ที่สามารถเอามา ใส่กันได้แบบแทบจะไม่มีรอยต่อนะครับซึ่งเชลซีตอนนี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรคล้ายๆกันนะ แต่ว่าเพื่อเทียบส่วนทีมอื่นๆเนี่ยอย่างพวกแมนซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้มันยังมีปัญหาอยู่นะครับผมก็เลยจะมองว่าเชลซีเนี่ยน่าจะเป็นตัวแปรละนะครับสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะ ก็สุดสัปดาห์นี้จะเจอกันเองด้วยนะครับระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะฮะนั่นก็คือการเจอกันระหว่างจ่าฝูงและรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล ปัจจุบันนั่นเองนะครับสนุกแน่นอนครับเกมนี้เดี๋ยวเรารอติดตามกันแต่เอาเป็นว่าวันนี้เราสรุปเรื่องของเชลซีว่าเขาน่าจะพร้อมแล้วนะครับสำหรับการขึ้นมาท้าทายอำนาจของอาร์เซนอลซึ่งเป็นจ่าฝูงอยู่นะตอนนี้เพราะว่าขุมกำลังของเขาวิธีการเล่นของเขาแนวคิดของเอนโซ มาเรสกานะครับมันก็เริ่มดูมีเสถียรภาพมากขึ้นอาจจะไม่ได้อาจจะมี บางจุดที่มันน่าตำหนิอยู่แต่ก็ไม่ได้มากมายเหมือนฤดูกาลที่แล้วละนะครับเขาดูมีประสบการณ์ในการ คุมทีมในการปรับแท็กติกมากขึ้นนะครับอ่ะก็นี่คือความเป็นไปของเชลซีหลังจากที่เปิดบ้านถล่มบาร์เซโลนาไป 3-0 แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึง ภาพ อนาคตที่ดีแหละครับในการที่จะลุ้นความสำเร็จทั้งในเวทียุโรปแล้วก็ในศึกพรีเมียร์ลีกที่เขารอมายาวนานนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ